เป็นคำเตือนกันไม่ใช่สอนตรงเพราะเรียบร้อยจริงๆเป็นคำสอนส่วนใหญ่ เราตั้งอารมณ์ไว้เฉพาะพระอรหันต์เลยมาพิจารณาขันธ์ห้า ไอ้ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันเป็นเราเป็นของเราหรือเปล่า เมื่อเราเป็นในมันมันเป็นในเราก็มานั่งดูกัน ขันธ์ห้าถ้ามันเป็นเราจริงมันเป็นของเราจริง แล้วก็ถ้าเราต้องการให้มันหนุ่มอย่างนี้ตลอดไปมันจะหนุ่มไหม ท่านที่เคยแก่มันกำลังแก่อยู่แล้วเนี่ยเคยคิดไหมว่าเวลายังหนุ่มแล้วต้องการให้มันแก่ เป็นอันว่าเราก็ไม่เคยจะคิดเราไม่เคยปรารถนา แต่ว่าทำไมมันถึงแก่ล่ะ ก็เพราะว่าเราห้ามมันไม่ได้ใช่ไหม ในเมื่อเราไม่ห้ามมันไม่ได้แล้วมันจะเป็นเราเป็นของเราได้ยังไง ในความปรารถนาใดๆที่ผ่านมาในชีวิตมันเป็นอาการของความสุขและความทุกข์ นั่งดูให้ดี ตัดอารมณ์ข่มใจ ตามปกติแล้วต้องสำรวจในสังโยชน์สิบประการไว้ตลอดเวลา สังโยชน์สิบประการให้คลาดจากอารมณ์ของจิตไม่ได้ จะต้องให้อารมณ์จิตมันทรงและก็จำได้อยู่ตลอดเวลาหนึ่งสกายทิฏฐิ ที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าอัตภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกาย ร่างกายไม่มีในเรา จริงหรือไม่จริง เราเคยคิดบ้างไหมว่าต้องการจะป่วยไข้ไม่สบาย ต้องการไหม โรคร้ายที่มันจะมีกับเรา ความปวดความเมื่อยที่มันปรากฏกับร่างกาย เราเคยมีความปรารถนาอย่างนั้นหรือเปล่า หรือความหิวความกระหายเราต้องการอย่างนั้นหรือเปล่า อารมณ์ที่ขัดข้องในอารมณ์ของโลกที่มันมีอยู่ในใจ เราเคยต้องการอย่างนั้นหรือเปล่า มันก็ไม่มีความต้องการ ความตายการพลัดพรากจากของรักของชอบใจเราต้องการหรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรจะต้องการ ในเมื่อเราไม่ต้องการเราห้ามมันได้ไหมล่ะ เรายับยั้งมันได้ไหม แล้วก็ยับยั้งไม่ได้ ในเมื่อเรายับยั้งมันไม่ได้ มันเป็นความสุขหรือความทุกข์ สุขหรือทุกข์นี่มันอยู่ที่ใจ เพราะว่าใจมันเกาะว่าจะให้มันอยู่อย่างนั้น นั่นน่ะมันเป็นอาการของความทุกข์ ในเมื่อมันไม่อยู่ด้วย ถ้าใจเราปล่อยถือว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาของขันธ์ห้า มันก็ไม่มีอะไรเป็นทุกข์ ขันธ์ห้าของเรา ขันธ์ห้าของเขา ขันธ์ห้าของสัตว์ มันจะเป็นยังไงก็ช่างถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา วาระมันเข้ามาถึงมันก็เป็นอย่างนั้น ตรงใจให้มันเป็นปกติ อย่างนี้มันก็หมดอาการของความเป็นทุกข์ สรรพวัตถุต่างๆที่เรามีมันขึ้นมามันมีการเกิดขึ้นแล้วก็มีการเสื่อมตัวแล้วก็มีการสลายไปในที่สุด ถ้ามันสลายตัวจริงๆเราเกาะมันหรือเปล่าล่ะ ถ้าอารมณ์ยังเป็นทุกข์อยู่ก็แสดงว่าเราเกาะมัน ถ้าอารมณ์เป็นทุกข์ไม่มีก็แสดงว่าเราไม่ได้เกาะมัน สภาวะของมันเป็นอย่างนั้นก็ปล่อยมันไปตามนั้น มันอยากจะเป็นยังไงก็ช่างหัวมันมีความรู้สึกไว้ก่อนเสมอว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น เนี่ยอารมณ์จิตของเราให้มันมีปกติเป็นอย่างนี้ อย่าก่อเล็กแค่มรณานุสติกรรมฐานความตายเป็นอารมณ์ยังเล็กเกินไป ใจของเราต้องตั้งไว้ตัวเดียวคือตัวปลด เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันสักแต่เพียงว่าตาเราผ่านเท่านั้น อารมณ์จิตเรากระทบเท่านั้นเท่านั้นเราจะไม่ถือว่าอะไรมันเป็นเราเป็นของเราอยู่เลย เราจะไม่เกาะติดในมัน แล้วก็ถือว่ามันก็ไม่ใช่ทรัพย์สินของเราที่เราจะนำไปชาติหน้าได้ ชาตินี้ยังมีความต้องการในการใช้เราก็ใช้มัน มันหมดเราก็ไม่ทุกข์ มันมีมาเราก็ไม่ดีใจ พอมีหน้าที่ในการใช้ก็ใช้มันหมดแล้วก็แล้วกันไปหามาใหม่ได้ก็ใช้มันไป ถ้าบังเอิญจะหาไม่ได้ใจเราก็ไม่เป็นทุกข์ ไม่ว่าสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตทำอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติ สอบอารมณ์ถอยหลัง แล้วว่าเดินหน้าไป ว่าการที่เราคิดอย่างนี้มันบกพร่องในสังโยชน์ข้อที่สองหรือเปล่า ว่าวิจิกิจฉาสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่ออารมณ์จิตเราทรงตัวตามที่กล่าวมาแล้วนั้นในข้อต้นก็แสดงว่าเราไม่ได้สงสัยเลย ในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสังโยชน์ข้อที่สามศีลพัตตปรามาส เรามีบารมีสิบ เรื่องอะไรที่เราจะมีมาบกพร่องในเรื่องของศีลมันก็ไม่มีอีกแล้ว นี่กามฉันทะ เราพูดกันมาแล้วในตอนต้นในด้านของอริยสัจต้น ว่าร่างกายมันเป็นทุกข์และมันเต็มไปด้วยความสกปรก เรามีความรังเกียจในร่างกายของเราและรังเกียจในร่างกายของบุคคลอื่น มันต้องรังเกียจกันจริงๆว่ามันสกปรกจริงๆเห็นคนเขาแล้วอยากจะอาเจียน แล้วเราก็จะไปนั่งติดไอ้ห่ออุจจาระนี่เพื่อประโยชน์อะไร นี่กามฉันทะมันจะติดใจอยู่ตรงไหน ในเมื่อบุคคลคนนั้นก็ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คนเสียแล้วเราเห็นมันเป็นวัตถุธาตุโดยเฉพาะที่เต็มไปด้วยความสกปรก ไอ้ความรักด้วยกามารมณ์มันจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะอาศัยความบ้าของเรา คนบ้าน่ะเป็นคนไร้สติสัมปชัญญะ ไม่มีสติสัมปชัญญะเป็นเครื่องครองตัวไม่ได้มีปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาหาความเป็นจริง ทีนี้เราไปนั่งมองสังโยชน์ข้อที่ห้าว่าปฏิฆะอารมณ์ที่เข้ามากระทบกระทั่งจิต สร้างความไม่พอใจคนที่เขามาสร้างความไม่พอใจนะเราเห็นว่าเขาเป็นคนหรือว่าเห็นว่าเขาเป็นวัตถุ ถ้าเห็นว่าเขาเป็นคนไม่คนก็เป็นวัตถุคือธาตุสี่ ที่ประกอบไปด้วยจิตวิญญาณ เขามีสภาวะพอที่จะพูดได้ทำได้ แต่เขาผู้นั้นเป็นผู้ทรงตัวตลอดกาลตลอดสมัยไหม เขามีแก่เขามีตายเขามีป่วยไข้ไม่สบายไหม ที่เขาต้องสร้างอารมณ์ให้เป็นเครื่องไม่ถูกใจเราเพราะเขาเมาในตัวเขาเขามีความบ้าเต็มที่ มันไม่ใช่บ้าดีมันเป็นบ้าชั่ว ทำตัวให้ประกอบไปด้วยความมัวหมองของจิต คิดว่านั่นเป็นของกูโน่นเป็นของกูนั่นเป็นของกู มีความหลงไหลใฝ่ฝันอยู่เป็นอารมณ์เขาจึงมีสภาพเป็นอย่างนั้น ในเมื่อสภาวะของเขาเป็นคนบ้าก็มาสร้างอารมณ์ที่เป็นเครื่องหมองใจนิดหนึ่งเราก็คิดว่าน่าสงสารหนอ คนประเภทนี้ไม่รู้สึกตัวการทำลายบุคคลอื่นให้กระทบกระเทือนใจมันเป็นการสร้างศัตรู เขาเองเขาจะเป็นผู้ทรงไปด้วยความทุกข์เขาจะหาความสุขที่แน่นอนไม่ได้ ไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุขนี่เขาฆ่าความดีของเขาเขาฆ่าความสุขของเขา แทนที่เราจะโกรธก็กลับสงสารว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น เขาควรจะมีอารมณ์ใจดีกว่านี้ควรจะมีความเมตตาปราณีหาเพื่อนหาฝูงนั่นแหละเป็นการสมควร นี่เขาควรจะทำอย่างนั้นแต่เขากลับไม่ทำและเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราจะไปนั่งโกรธเขาทำไม ถ้ามีบารมีสิบรายการที่อย่างหนึ่ง มีจรณะสิบห้าที่อย่างหนึ่ง มีพรหมวิหารสี่ประจำที่อย่างหนึ่งมันก็หมด เราก็สามารถเป็นเจ้านายของจริตหก เราเป็นเจ้านายนิวรณ์สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้เป็นเจ้านายเราเราเป็นเจ้านายเขาเสียแล้ว การที่เราจะมาผูกพันในด้านความรัก การที่จะมีอารมณ์กระทบกระทั่งไปนั่งโกรธมันไม่มีแล้ว เป็นอันว่าสัญญาข้อนี้มันก็ไม่มี ไปดูสัญญาข้อที่หกเรามีใจติดผูกพันอยู่ในรูปฌานและอรูปฌานว่าเป็นของเลิศประเสริฐกว่าพระนิพพานมีหรือเปล่า มาถึงตอนนี้มันก็ไม่มีเพราะว่าจิตเราของเราตัดหมดแล้วถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมดาขันธ์ห้าไม่มีความผูกพัน คือว่าเราไม่ผูกพันในขันธ์ห้าหรือสรรพวัตถุทั้งหมด เราจะมาหลงไหลใฝ่ฝันในรูปฌานและอรูปฌานด้วยประโยชน์อะไร ก็ไปนั่งวิจัยตัวมานะตัวถือตัวถือตน ในเมื่อวางภาระคือสกายทิฏฐิได้แล้วมันก็ไม่มี หมากับคนเราเป็นเพื่อนกันได้ เพราะมันก็มีธาตุสี่เหมือนกันมีความต้องการเช่นเดียวกับเรา รู้จักสุขรู้จักทุกข์เหมือนกัน การถือตัวถือตนไม่มีสำหรับเราแต่ถ้าว่าเราไม่คบคนพาล เพราะว่าเขาจะดึงใจเราเป็นอารมณ์ต่ำเราไม่คบแต่ว่าเราไม่แสดงอาการรังเกียจมาก็รับตามสภาวะ แต่ย่าจิตใจเข้าไปคบหาสมาคมสนิทสนมเป็นเพื่อนไม่มีสำหรับเรา อุทธัจจะอารมณ์ฟุ้งซ่านนอกลู่นอกทาง จะมีมาจากไหน ในเมื่อเรายึดอารมณ์ใจเห็นว่าทุกอย่างมันเป็นของธรรมดาเราไม่ติดในขันธ์ห้าเราไม่ติดในวัตถุในโลก มันไม่มีอะไรฟุ้งซ่านว่าจิตมันทรงตัว อวิชชาที่เราไม่รู้อริยสัจ อวิชชาในท่านแปลว่าไม่รู้ในอริยสัจมันจะมีแล้วมันจะมีได้ยังไง เพราะว่าเรารู้มาก่อนแล้วเราปลดมันไปเสียก่อนได้ปลดเส้นได้ด้วยการปลดขันธ์ห้าในสกายทิฏฐิ เป็นอันว่าคำว่าไม่รู้ทุกข์ ในโลกนี้มันเป็นทุกข์การเกิดมันเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความป่วยเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์การยึดมั่นในวัตถุเป็นทุกข์การยึดมั่นในขันธ์ห้าเป็นทุกข์ เราปลดมันไปเส้นได้แล้วนี่ทำไมอวิชชามันจะอยู่ แล้วต้องไปนั่งหาไหมล่ะว่า อาการทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้ก็มาจากการมาจากสมุทัยคือตัวอยากโน่นอยากนี่ มันจะมีอะไรอยากในเมื่อเราปลดสกายทิฏฐิเสียได้แล้ว ตัวอยากมันไม่มีเรื่องสมุทัยคือวิชามันก็ไม่มี นี่มรรคเป็นเครื่องปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์ในเมื่อเรามีบารมีสิบ เรามีจรณะสิบห้าครบถ้วนเรามีอิทธิบาทสี่ครบถ้วนมันขาดตรงไหนล่ะ ขาดมรรคปฏิปทาตรงไหน มรรคปฏิปทาที่เราให้เข้าทำลายเหตุให้เกิดทุกข์มันขาดตรงไหนไม่ไม่ขาดมันมีแล้วครบถ้วน นิโรธะความดับทุกข์ ในเมื่อเราระงับอารมณ์ต่างๆในด้านของสกายทิฏฐิได้หมด อาการที่มันเป็นความสุขมันนิโรธะในแปลว่าดับทุกข์มีอารมณ์เป็นสุข ถ้าอารมณ์ของเรายึดถือธรรมดาเป็นสำคัญ ไม่ยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่งทุกอย่าง ใจมันก็เป็นสุข สุขในที่นี้มันเป็นนิรามิตสุขไม่ใช่สามิสสุข นิรามิตสุขสุขที่ไม่อิงอามิตร คือไม่ผูกพันในวัตถุ เป็นสุขที่เกิดขึ้นด้วยอาการของ อารมณ์ปลด คือไม่ใช่สุขที่เกิดขึ้นด้วยอาการของอารมณ์เกาะ อารมณ์ปลดมันเป็นยังไง ก็คือปลดไม่เกาะ ไม่เกาะอะไรทั้งหมดที่เรากล่าวมาแล้วในสกายทิฏฐิ ในการที่ปลดได้อย่างนี้ต้องปลดได้จริงๆไม่ใช่สักแต่ว่าปลด ปลดกันหมดทุกอย่าง แต่ว่าปลดแล้วอย่าไปนั่งเฉยทำท่าเหมือนคนตาย ดูพระพุทธเจ้าดูพระอรหันต์ทั้งหลาย ในประวัติของพระพุทธเจ้าก็ดีในประวัติของพระอรหันต์ทั้งหลายก็ดี ท่านปลดแล้วท่านไม่ได้มานั่งทำท่าทำทางเหมือนคนตาย ท่านทำงานกันทุกอย่างเพื่อความสันติสุขของโลก การที่เราทำนั้นทำด้วยอำนาจของความเมตตาปราณี ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าคนที่ทำลายสกายทิฏฐิหมดแล้ว ไม่ติดอยู่ในเครื่องร้อยรัดสิบรายการที่เรียกกันว่าสังโยชน์ บุคคลประเภทนี้เป็นบุคคลผู้ทำบุญก็หาบุญไม่ได้ บุคคลผู้ทำบาปก็หาบาปไม่ได้คำว่าบาปในที่นี้ก็หมายความอารมณ์นิดหน่อยที่มันจะเกิดขึ้นในส่วนอภิสมาจาร คนที่ไม่มีบุญคนที่ไม่มีบาปในเมื่อคนที่เขาไม่สะสมไม่มัวเมาในทรัพย์สินทั้งหลาย จะเอาอะไรมาเป็นบาป และจะเอาอะไรมาเป็นเครื่องปรับโทษกัน อารบรรดาท่านทั้งหลาย สำหรับคำแนะนำพิเศษ ที่ให้ท่านปฏิบัติกันผมก็จะไม่พูดยืดยาว หลายๆท่านมารวมกันคิดแล้วมันยืดเยื้อเปล่าๆเมื่อท่านรับฟังแล้วผมก็เข้าใจว่าท่านต้องปฏิบัติได้ ผมใช้คำว่าท่านต้องปฏิบัติได้ เห็นท่าว่าไม่ไหวก็จึงหลีกออกไปเสียนอกเขตผ้ากาสาวพัส ซึ่งเป็นธงชัยของพระอรหันต์ เอาละในที่สุดนี้ก็ขออาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระพิชิตมาร ขอจงดลบันดาลให้ทุกท่านจงปฏิบัติได้ตามนี้ครบถ้วนบริบูรณ์ตามความประสงค์ทุกท่านเถิดสวัสดี